3 ประโยชน์ของความผิดพลาด ประโยชน์ที่ 1ทำให้เราได้บทเรียนรู้ใหม่ เวลาเราทำผิดพลาดมันจะสอนบางอย่างว่าเฮ้ยวิธีการนี้ใช้ไม่ได้นะ ความคิดแบบนี้ใช้ไม่ได้นะ ถ้าเราได้คิดได้ประเมินเนี่ยเราจะได้บทเรียนรู้ใหม่ทันทีเลย ประโยชน์ที่2นะครับพัฒนาทักษะในการแก้ปัญหาของเรา เวลาเราพยายามทำให้มันได้ผลเนี่ยจะต้องฝึกระบบสมองการคิดการตัดสินใจเพื่อพยายามแก้มันอีกครั้งอีกครั้ง ตรงนี้ระบบคิดของเราก็จะถูกยกระดับขึ้น ประโยชน์ที่ 3 ยกระดับความคิดและความเข้มแข็ง พอลองและแก้ ระบบสมองก็จะต้องคิด และการที่ยังพยายามสู้เพื่อเอาชนะอยู่ มันจะยกระดับความเข้มแข็งของเราทำให้เราเป็นคนที่ไม่ถอดใจ ใครที่ไม่ผิดพลาดเลยเนี่ยคือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย อย่ารู้สึกแย่กับข้อผิดพลาด เราต้องเก็บเป็นบทเรียนรู้เพื่อไม่ให้เราผิดซ้ำเรื่องเดิม ชีวิตก็จะเดินไปข้างหน้าได้